การดำเนิน ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแลให้รับ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งกันและกัน ดำรงอยู่ได้ อย่าง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ได้รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้ จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิด ทานศีลสมาธิที่เป็นปกติ ที่ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดมั่นถือมั่นให้เส้นทาง ไม่ปล่อยวาง BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัย ซึ่งกันและกันเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ เป็นเส้นทาง ให้ทำ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด เพื่อการ พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา ธรรมทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโอกาสของการ รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดจากการไหลเวียนกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดรุกเข้าหา ธรรมกิเลส ที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ การดำรงอยู่ ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่ทำให้ อยู่กันอย่างสงบร่มเย็น ปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้ปลอดภัย ไม่ประมาท จากการ ปรับปรุงตนเอง ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่มีความละเอียด รับรู้ถึงความละเอียดของธรรมทั้งหมด ได้สมบูรณ์ตลอดเวลา ความละเอียดที่เกิดขึ้นที่ได้จากความละเอียดของธรรมทั้งหมด ของ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ละเอียดชัดเจนมากยิ่งขึ้น อาจหาญร่าเริงในธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ความเป็นอย่างอยู่ที่ พึ่งพาอาศัยตนเอง หล่อเลี้ยงตนเอง ประคับประคองซึ่งกันและกันได้สมบูรณ์เพิ่มมากยิ่งขึ้น ไม่ให้ถูกล่อลวงเล่ห์เหลี่ยม ยั่วยวนจากกิเลส ให้ไปพึ่งพาอาศัยกิเลสโลภโกรธหลง ความมั่นคง การขยายขนาดขอบเขตของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ก้าวหน้า รับรู้ได้ถึง กิเลสโลภโกรธหลง ที่มีมาก ยิ่งขึ้น จากส่วนที่ถูกพัฒนาปรับปรุง ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่รับรู้ เป็นช่วงของการ พัฒนาปรับปรุง ของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้กิเลส ได้ถูกเปลี่ยนเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในเวลาที่รวดเร็ว เกิดเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว เป็นการเกิดขึ้นของชาวศิวิไลซ์ ของชุมชนสังคมยุคชาวศิวิไลซ์ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จาก ประโยชน์ของยุคคนพาล ที่เป็นยุค ของวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดขึ้นกับทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยู ท่านรับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ให้เกิดเป็นโอกาสของการ เจริญรุ่งเรืองประสบสุขสำเร็จในชีวิตจาก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ท่านนำให้พวกเรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมหยาบ มีตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลายด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม รับรู้ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างสะดวกราบรื่น ง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้า